ประจำปีของวัดส้มเกลี้ยง
ตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะตอนนี้ย่าอยู่
นะครับ เราก็รอกันนะครับ
ถือว่า
ที่งาน
เราจะได้
เป็น
ประจำปี
ได้บุญ
โอกาสที่ดี
วัดส้มเกลี้ยง
กันเหมือนกัน
นะครับเป็น
บางใหญ่
พร้อมๆกัน
โอกาสที่ดี
นะคะ
นะครับ
ของท่านนะครับวันนี้พระอาจารย์ออส
ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
แห่งวัดหูช้างนะครับก็ได้เดินทางมา
พรุ่งนี้ยังมีงานอีกวันหนึ่งนะคะ ส่วนอาทิตย์หน้าก็จะเป็นวัดหูช้างแล้ว
ให้ความเมตตากับทางวัดส้มเกลี้ยงนะครับเดินทางมาเจิมมือให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ยังมีงานอีกวันหนึ่งนะคะ
ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในงานประจำปีของวัดส้มเกลี้ยงคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองของงานนะครับ
ครับเมื่อ พร้อมแล้วนะครับทุกท่านพร้อมแล้วนะครับก็ขอท่องนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตนานิ
มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันนะคะ
สัปปะริวารัง
ครับเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ยาวไป
สาธุ
มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านนะครับท่านที่ต้องการพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่ได้เดินทางมา ร่วมในงานประจำปีในครั้งนี้นะครับ
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดี๋ยวให้คุณยายซื้อมาให้อันนี้ไม่เอา
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนาน
ของขายเยอะมาก พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะคะ
หรือใครจะถวายสังฆทานก็ไปทางด้านพิโรธทางด้านบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดานะครับ
หลังจากประเคนสังฆทานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็มากรวดน้ำนะครับรับพรนะครับรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระคุณเจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะครับ
เดี๋ยวซื้อสตรอเบอรี่ดีกว่า ซื้อสตรอเบอรี่ ถุงละ50 บาท
คืนนี้ไม่ลืมว่าอีกนะ
ก็มา
นี่ถุงละ 50 บาท
ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้อีกวันหนึ่งนะฮะขอเชิญเลย
ส่วนนั่นถุงละ 100
อยากจะเจอมือกับอาจารย์ออสเกจิ ชื่อดังจังหวัดนนทบุรีนะครับวัดหูช้างก็มาเข้าคิวเข้าแถวได้เลยนะหมอดูทักว่าปีนี้ปีชงครับดวงท่านตกมากเลยอ้าวไปบริจาค
พี่ออสก็มานั่งเจิ มมือ พรุ่งนี้มากันนะคะ มาเจิมมือกันนะคะ
ปัจจัยซื้อหีบศพให้ผู้ยากไร้ใช่ไหม ครับ บริจาคปัจจัยซื้อหีบศพให้ผู้ยากไร้แล้วก็ไปอันดับสุดท้ายอย่าลืมไปถวายสังฆทานนะครับ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะฮะจะได้โชคดีกันเขาจะได้เลิกจองเวรจองกรรมเราสักทีมาทำบุญมาต้องเรียกมาทำให้มาครบหน้า
ซื้อลูกชิ้น
ตลาดการประเรียนนะครับ
นี่หมูสะเต๊ะ
นำปัจจัยใส่ตู้แล้วมาถวายสังฆทาน
คนเยอะคนเยอะ คนเยอะจะกินหอยทอดกินไม่ได้เลย คนเยอะ
เอาเชิญเลยนะครับจะได้ลังเลใจนะครับบุญกุศลเราทำเราได้นะครับใครทำใครได้เดินเข้ามาได้เลยนะครับ อันดับแรกฮะปิดทองก่อนนะฮะปิดทองหลวงพ่อเที่ยงหลวงพ่อไผ่รอยพุทธบาทจำลอง หลวงพ่อโสธรจำลอง อันดับสุดท้ายก็ไปถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศล ตรวจน้ำให้ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรนะอันดับสุดท้ายไปถวายสังฆทานกันนะผู้ช่วยอ้วนไปช่วยดูในลานโรงเรียนหน่อยได้ผู้ช่วยอ้วน
ข้าวเกรียบว่าวก็มีนะคะ โอ้ด้านนี้ของกินเยอะ
ไปช่วยดูรถในลานโรงเรียนหน่อย เมียไม่ต้องไปเฝ้ามันหรอก มันโตแล้ว
อุ้ยนี่ของกินเยอะร้านยำมะม่วง ร้านยำ
คนรถในลานโรงเรียนเยอะมากครับวันนี้ ท่านที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับขอความ
นี่ขนมตุ้งหม่งเขาเรียกตุ้งหม่งนะโอ้ยน่ากิน
อะไรครับเจออะไรครับดอกไม้ธูปเทียนทองหยิบมาตามอัธยาศัยมากี่ท่านก็หยิบมาท่านละชุดท่านละชุดท่านละชุดนะครับหยิบไปเลยต้องการ ดอกเบญจมาศนะฮะนี่สีเหลืองสีสวยท่านและครอบครัวนะฮะเชิญได้เลย
ด้านในนี่ของกินเยอะ นี่ไส้ย่างอินดี้
บุญนี้ใครทำใครได้นะครับเอา ตามเชิญเลย เสร็จแล้วก็ลงมาฉลองอะไรนี่นะตักบาตรพระประจำวัน ให้กับเจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายาย
ของกินมีรอบวัด
ญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะ ก็ได้ ทำบุญกุศลพระ
แมลงทอด
ที่มาทำบุญทำตรงนี้ในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญกัน ได้เลยนะคุณครับ
ของเล่นเด็กก็เยอะ
เดี๋ยวนี้วันที่สองของงานนะครับ
ไก่ย่างบางตาลก็ยังมีเลยนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆถ้ายังไงผ่านก็แวะลองเข้ามาดูนะคะพรุ่งนี้เหลืออีกวันหนึ่ง
ตามโทรศัพท์หยิบมาเลยนะครับหยิบมาเลยนะครับเพราะว่าต่อแถวอีกยาวนะครับหยิบมาเลยนะครับต้องการจะเจิมอะไรนะครับหยิบมาเตรียมไว้เลยนะครับ
จะกลับบ้านกลับช่องก็ซื้อขนมซื้อเสื้อผ้าไปฝากลูกหลานคนทางบ้านกันนะ
มีคุกนะคะ
อุดหนุนกันไป
คุกก็มี
ทุก
ของทอดเยอะ คนเยอะ รอไม่ไหว นี่เตี๋ยวก็มี โอ้โหคุกน่ากิน
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับตอนนี้รถไปโรงเรียนก็เยอะมากนะครับถือว่า
หอยทอดก็น่ากิน
บรรดาพ่อแม่พี่น้องเดินทางมา
นี่ขนมจีน
งานลานบุญของเก้นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอ้โหรถเต็มไปหมดนะครับ ก็ดูค่อยๆกันถอยค่อยๆกันขับเข้าไปนะครับเพราะว่า
นี่ไก่ย่าง ไก่ย่าง
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ารถเยอะไปหมดนะครับ
ธีรพันธ์
ก็ถือว่า เป็นรายการยามดีนะครับเป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็จะมากันเยอะนะครับ
ย่างกันตรงนี้เลย
มาร่วมบุญกุศลกับทางวัดนะครับ
ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ